สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดลมโตทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องเมื่อวานนี้สองคู่ที่ให้ไปนะครับก็พลาดทั้งสองคู่เลยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับสองตัวหน้าช่องนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาจัดมาแก้ให้ใหม่แล้วกันนะครับถึงแม้ว่าหน้าช่องเนี่ยผมจะพลาดนะครับแต่ว่าแนวทางในกลุ่มนะครับที่ผมคัดสรรมาให้มากกว่าหน้าช่องนะครับก็ยังสดชื่นอยู่เหมือนเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการสามเมื่อคืนนี้และก็ชุดโครงการสี่นะครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกได้คำเดียวว่าสดชื่นเต็มเต็มคำกันเลยทีเดียวนะครับพี่ๆท่านใดที่อยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับส่วนใครนะครับที่อยากสดชื่นแบบนี้นะครับอยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับครอบครัวกลุ่มฟุตบอลใต้ดินยินดีต้อนรับเสมอครับสำหรับแนวทางหน้าช่องวันนี้นะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้นะครับก็คัดมาให้สองคู่ด้วยกันครับในวันนี้มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับโปรตุเกสนะครับพบกับทางด้านของลิกเตนสไตน์สำหรับคู่นี้นะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของโปรตุเกสนะครับพวกเขาเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับนำทัพมาโดยคริสเตียโนโรนัลโดบรูโน่เฟอร์นันเดโกดาโลนะครับเบร์นาโดซินวาก็ต้องบอกได้เลยว่าในเรื่องของขุมกำลังเนี่ยพวกเขาเหนือกว่าทุกๆมุมเลยครับและในเรื่องของฟอร์มเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ดีกว่าด้วยนะครับแต่ทว่าวันนี้โปรตุเกสนะครับกำแพงเนี่ยเปิดมาค่อนข้างสูงเหมือนกันแต่ทว่านะครับผมก็ยังมองว่าพวกเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะผ่านได้อย่างแน่นอนเพราะว่าทางด้านของลิกเตนสไตน์เองนะครับยี่สิบนัดที่ผ่านมาพวกเขายังหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับและยี่สิบนัดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาก็ทำประตูได้แค่ห้าลูกเท่านั้นก็ต้องบอกได้เลยว่าโปรตุเกสวันนี้ก็มีแนวโน้มที่จะผ่านได้เหมือนกันเพราะเมื่อย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เยอรมันเจอกับลิกเตนสไตน์นะครับเยอรมันก็เปิดมากำแพงค่อนข้างสูงเหมือนกันและก็เอาชนะได้ด้วยนะครับถึงเก้าประตูต่อศูนย์ครับและวันนี้นะครับมาเจอกับทางด้านของโปรตุเกสนะครับที่เปิดกำแพงมาค่อนข้างสูงเหมือนกันเนี่ยผมมองว่าโปรตุเกสเนี่ยไม่น่าจะน้อยหน้าเยอรมันนะครับน่าจะเอาชนะและผ่านกำแพงได้อย่างแน่นอนผมจึงขอแนะนำคู่นี้ให้มองไปที่โปรตุเกสครับมาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับก็ยังอยู่ในศึกยูโรรอบคัดเลือกเช่นเคยครับอิตาลีนะครับพบกับทางด้านของอังกฤษสำหรับคู่นี้นะครับอันดับตารางของโลกนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าสูสีกันมากๆครับทางด้านของอังกฤษนะครับก็มีดีที่เกมลุกนะครับส่วนทางด้านของอิตาลีเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องเกมรับอยู่แล้ววันนี้มาเจอกันก็ต้องบอกได้เลยว่าสูสีกันมากๆครับถ้าจะให้มองผู้ชนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมก็ต้องบอกได้เลยว่ามีโอกาสออกได้สามหน้าเหมือนกันชนะเสมอแพ้เนี่ยใกล้เคียงกันสุดๆเลยนะครับผมมองว่าวันนี้อิตาลีนะครับน่าจะมารับเต็มสูบอย่างแน่นอนและรอจังหวะพลาดของอังกฤษนะครับในการสวนกลับไวนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าคู่นี้โอกาสที่เกมจะตึงเครียดในเก้าสิบนาทีเนี่ยผมมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงมากๆเลยผมจึงขอแนะนำว่าคู่อิตาลีกับอังกฤษเนี่ยให้มองไปในเรื่องของสกอร์ต่ำดีกว่าครับผมมองว่าไม่น่าจะมีถึงสามลูกอย่างแน่นอนครับในค่ำคืนนี้และกระแสต่างประเทศคู่นี้นะครับก็ไหลไปในเรื่องของสกอร์ต่ำกันอีกด้วยนะครับบวกกับในเรื่องของสถิติ head to head คู่นี้ที่เจอกันนะครับเวลาเจอกันทีไรเนี่ยสามเม็ดเนี่ยมีค่อนข้างยากมากๆด้วยผมจึงขอแนะนำว่าคู่นี้ให้มองไปในเรื่องของสกอร์ต่ำกันได้เลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับแนวทางหน้าช่องสองคู่ยูโรรอบคัดเลือกที่ให้ไปหน้าช่องในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับมองไปที่โปรตุเกสครับส่วนตัวที่สองนะครับมองต่ำคู่ของอิตาลีพบกับทางด้านของอังกฤษครับก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับสองตัวหน้าช่องที่ให้ไปรับรองว่าสดชื่นอย่างแน่นอนส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าหน้าช่องนะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลใต้ดินนะครับที่ผมจะคัดสรรมาให้ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลโตวีบอลชุดโครงการนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท เอ็น แอล หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็เชียร์บอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ